คนที่เขาจะมีความ หนักไปเรื่องการแยกมันได้ทั้งสองส่วนออกจากกันได้เขาต้องเป็นผู้รักษา พรหมจรรย์ถึงจะดีไหมล่ะ มีเวลาเยอะ คนออกจากเรือนแล้วก็เรียกว่าคนไม่ครองเรือนมันมีเวลาเยอะมันมีเวลาส่วนตัวเยอะ เราไม่ยุ่งกับใคร เราไม่มีใครมายุ่ง เราไม่มีภาระที่ต้องไป กังวลกับภาระของคนอื่น เราก็จะอยู่กับชีวิตของเราได้มากกว่าถูกไหมล่ะวันคืนล่วงไปเราก็จะสนใจกายกับจิตกายกับจิตเพราะว่ามันนักบวชนักบวชเหลือแค่สองอย่างกายกับจิต ก็เที่ยวดูอยู่แค่นี้ ถ้ายังไม่บวชมันกายเราจิตเรามันยังยุ่งแค่นี้ไม่พอมันต้องไปยุ่งกายชาวบ้าน เรื่องของความคิดของเห็นชาวบ้านเรื่องของความรู้สึกของชาวบ้านคนใกล้ตัวเอาเธอก็ต้องห่วงใยความรู้สึกของพ่อแม่เธอเธอก็ต้องรู้สึกความห่วงใยของคนที่เธอรัก ก็ต้องรู้สึกห่วงใยเขาไหมล่ะเออเธอจะทำอะไรเธอก็ต้องคอยระวัง นี่มันมากเกินไปเดี๋ยวเขาจะคิดมากอันนี้ทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะไม่สบายใจเธอก็ต้องยั้งใจเธอนะบางอย่างเธอไม่อยากทำเธอก็ต้องทำบางอย่างเธอไม่อยากจะคิดเธอก็ต้องคิดพูดบางอย่างเธอไม่อยากฟังเธอก็ต้องฟัง ก็เพราะว่ามันอยู่ในในเรื่องของการครองเรือน มันมีภาระที่คนเหล่านี้จะต้องมาทำให้ใจของเธอเนี่ยมันไม่สงบ คนปฏิบัติที่ก็แยกกายแยกจิตแยกกายแยกจิตโดยทางเดียวและเรื่องเดียวเป็นอารมณ์เดียวได้เขาต้องอยู่อย่างคนปราศจากเรือน ถึงจะสามารถทำสิ่งนี้แล้วมันสำเร็จได้ง่ายเรียกว่าเอกายโนใช่ไหมล่ะอายังภิกขเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยาพระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น การที่เราเป็นบุคคลคนเดียวไง มันทำให้เข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ง่ายก็เพราะว่ามันไม่มีภาระ เรื่องเรื่องที่เราจะต้องดึงใจเราไปกังวลกับความคิดและความต้องการความอยากของใครกิเลสของใครตัณหาของคนนั้นซึ่งคนเหล่านั้นก็เป็นคนอยู่ในบ้านเรา คนเหล่านั้นก็เป็นคนที่เราต้องดูแลชีวิตของเขาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งสามีทั้งภรรยาทั้งลูกมันเนื่องกันในหมดอ่ะไหนเธอจะต้องไปตุเลงตุเลงไปทำการงานของเธอไปกับคนที่เป็นลูกน้องเธอเป็นเพื่อนเธอในบริษัทเป็นอะไรเยอะแยะเพื่อจะได้ได้เงินได้ทองกลับมาใช้จ่าย ซึ่งภาระเหล่าเหล่านี้มันเกินกว่าที่เธอจะมานั่งสนใจกายกับจิตได้อย่างเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถูกไหมล่ะ เราก็ยังจึงต้องพยายามสนใจเรื่องที่มันมันมันเพียงพอกับการอยู่ในเพศของครองเรือนไง คืออย่างน้อยเราก็รักษาอารมณ์ให้ให้ไม่ต่ำกว่าความเป็นพระโสดาบันเอาไว้ ความเป็นผู้ครองเรือนนะเราก็รักษาไว้แต่ถ้าเราเป็นผู้ปราศจากเรือนเราก็ควรทำกายกับจิตกายกับจิตให้ให้มันหนักเพราะว่าโอกาสที่เราจะ ให้ความเข้าใจกับเรื่องนี้มันมีเวลาสูง เราปลีกตัวได้ ภาระเราน้อย เราไม่มีใครมาข้องเกี่ยวชีวิตของเราเราจะหลับเราจะนอนเราจะกินเราจะไปไหนมาไหนเราก็ไม่มีใครมาผูกแข้งผูกขาผูกคอผูกมือเราไปด้วยใช่ไหม จะไปไหนอาลูกผูกคอใช่ไหมล่ะจะกินก็ต้องนึกถึงลูกอย่างเงี้ยจะไปไหนห่วงทรัพย์ออกผูกขาใช่ไหมไปไหนมาไหนเธอก็ต้องคอยกลับมาดูแลทรัพย์สมบัติของเธอว่าอยู่ครบดีปลอดภัยดีทรัพย์สินอยู่ในเซฟเซฟดีเรียบร้อยไม่มีใครสนใจได้มันคิดเยอะ ภาระผูกพันในใจของเธอมันเยอะมากกว่าคนที่เขาปราศจากเรือน คนที่เขาอยากหาความสุขจากความสงบเขาจึงไม่เป็นผู้ต้องการมีเรือน ไม่ต้องการมีคู่ตัวผัวเมียไม่ต้องการมีภาระผูกพันกับใครไม่ต้องการมีอะไรแต่ไม่อะไรมาคอยให้ใจมันคอยหนักไปกับ สิ่งที่ไม่ควรจะหนักเรื่องของเธอคนเดียวก็หนักอึ้ง ไหนต้องเป็นหนักกับคนใกล้เราคนที่เขายังต้อง เอาพยายามที่ยังหมกมุ่นไปทางโลกยังมีความมักมากในกามคุณยังมีความต้องการสิ่งนั้นอยากสิ่งนี้แล้วเธอไม่อยากเธอไม่ยุ่งเธอไม่ปรารถนาเธอไม่เครียดเหรอ เธอก็เครียดแต่หา อย่างนี้ใครๆก็อยากจะบวชไปพ้นปลีกตัวดีกว่ากูเข้าป่าดีกว่ากูไปบวชดีกว่าอยู่ห่างๆดีกว่าอยู่คนเดียวดีกว่า เขาจึงรักความสันโดษไง สันโดษคือการอยู่ของอยู่ของการปฏิบัติของเราคนเดียวนะไม่มีอะไรมาคอยดึงให้ใจเรามีมีภาระต้องคุ้นคิด เราจะได้คิดเรื่องของเราไง เรื่องของเราก็มีแค่กายใช่ไหมล่ะ กับเรื่องที่จิตของเราสองอย่างนี้เนี่ยจิตเกาะกายจิตยึดถือกายเป็นเราเป็นของของเราจิตคิดว่ากายมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับรู้แล้วก็เราก็ต้องรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องคอยละจากกาย คือมันมีเหล่านี้ ค่อยๆแยกมันไป ตั้งสมาธิให้มั่นจิตสงบแล้วก็มองแยกกายกับจิตแยกกายอย่างนี้จิตอย่างนี้กายเป็นอย่างนี้จิตเป็นอย่างนี้ว่ากายมาอยู่กับจิตมันก็ต้องรับรู้ความเป็นกายที่ทำให้จิตฟุ้งซ่านอย่างนี้จิตฟุ้งซ่านอย่างนี้ก็ไปมีผลมาจากเพราะกายมันทำให้การแปรปรวนของร่างกายทำให้จิตจึงเกิดอารมณ์อย่างนี้เกิดความคิดแบบนี้เกิดความระลึกนึกจำสิ่งเหล่านี้เป็นโทษ อะไรอะไรตัวนี้อะไรมันค่อยๆเห็นไปเห็นไปเห็นไปมันเพลินเพราะว่าอะไรมันไม่มีเรื่องคิดอื่นอ่ะ เดินมั่งนั่งมั่งยืนมั่งภาวนามั่งทำมั่ง ทำกิจอื่นบ้างไปทำไปก็ภาวนาไปภาวนาไปก็กลับมาพิจารณากายกับจิตภาวนาพิจารณากายกับจิตมันจะหนีเราให้มันไม่พ้นให้มันรู้ไปสิเอา ก็เลยจะไม่มีวันกระจ่าง เพราะเราไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย คิดแค่นี้ธุระที่คอยกังวลกับทาน ศีลไม่ต้องมีแล้วเพราะว่าการเข้าสู่เนคขมะเรา ศีลของเรามันต้องมีพื้นฐาน ในความเมตตากรุณามาก่อนหน้านี้แล้ว ศีลก็ไม่ต้องกังวล ทานเราก็มาทำเพราะเราไม่ต้องการผลของทานอะไรเลย มีกินก็ได้ไม่มีกินแล้วก็ไม่สนใจเพราะต้องการแค่กายกับจิตมึงไม่กินมึงก็แสดงพิษของมึงให้เราได้เห็นว่านี่เห็นไหมล่ะมันเสียดแทงมันโหยหามันโหยหาทรมานจิตใจเพราะมึงเนี่ยไม่ใช่กู อ่า แทนที่จะไม่ดีกับเรื่องดีของคนที่ก็อยู่ในเพศของสันโดษ ถึงจะไม่มีอะไรกินที่อยู่ไม่มีสุขสบายไม่มีทำให้การอยู่อย่างสันโดษมันไม่ติดความสุขที่ตัวเองเคยสุขถูกไหมล่ะ เนี่ยเรียกละกามอะ ละกามออกมา แต่ถ้าเรายังทำไม่ได้ให้มันขาดไปอย่างที่พูดให้ฟังเธอก็ทำเฉพาะเวลา อันนี้แล้วก็ฝึกเฉพาะเวลาเอานะเวลาชั่วโมงนี้ถึงชั่วโมงนี้เราเราจะอยู่อย่างผู้ทรงสันโดษ เราคิดว่าคนที่สันโดษไม่พึงประสงค์ที่จะยุ่งกับใครไม่ตามนึกถึงเรื่องของใครไม่กังวลว่าเราจะต้องไปทำ อ่าเราไประวังกับความรู้สึกนึกคิดของใครหรือห่วงใยใครชั่วโมงนี้ถึงชั่วโมงนี้นะเราก็ทำเราไป ค่อยๆฝึกไป นานๆเข้านิพพิทาญาณเกิดมา แล้วก็เริ่มเกิดเพราะว่า มันเห็นมันกระทบมันเห็นเธอก็เบื่อหนัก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 เธอก็คิดปลีกตัวเบื่อหนักเธอก็คิดปลีกตัว ไม่อยู่แล้วบ้านไม่ก็อยากอยู่บริษัทก็ไม่อยากอยู่ก็อยู่วัดดีกว่านานๆมาวัดเลยวัดเลยวัดเลย พอมาวัดนานๆเข้าว่าพอใจความเป็นพระก็บวชเลย ไปเป็นพระเลยตัดเลย ลูกก็ลูกเมียก็เมีย ตามใจ เราภาระก็ตามบุญตามบาปเธอรับได้ไม่ได้ก็ตอนหน้านั้นเธอรับก็เธอได้มีฉันเธอรับไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ ตอนนี้มีฉันเสือกรับไม่ได้อีกก็ช่วยไม่ได้ก็ตอนนี้มีฉันแกยังรับได้ได้ แกก็กินคนเดียวแกไม่มีฉันแกก็อ้าปากกินคนเดียวแกมีฉันแกก็อ้าปากกินคนเดียวทำไมมีกูมึงอ้าปากไม่ออกไง หนักไปไหมเนี่ยหยุด จึงก็เป็นมุมคิดนะนะเราก็คิดก็เราไปตามอารมณ์ไปก่อน มันยังไม่อาศัยความเมตตาเท่าไหร่มันก็เริ่มเอาเอาตัวเองรอดไปก่อนใช่ไหมค่อยๆคิด หลังๆแล้วก็ปรับได้ รักสงบยังไงจึงจะไม่กลายเป็นพรหมลูกฟัก แล้วลูกมะนาวได้ไหม มันติดไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ทิ้งวิปัสสนาญาณ คนที่เขาไม่เอาวิปัสสนาญาณเขาจึงติดในความเป็นฌานสมาบัติ ไม่มีอะไร มันแยกกันแค่นี้ มันไม่ได้แยกเรื่องอื่น คนติดแต่ฌานสมาธิก็สนใจแต่ความสงบในฌานไม่สนใจในการกฎของความเป็นธรรมดาไม่สนใจในสิ่งที่มันเป็นทุกข์ไม่สนใจในสิ่งที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ไม่สนใจตรงนี้สนใจว่าฉันจะสงบฉันจะสงบพอฉันสงบได้ฉันก็รักความสงบอย่างนี้ฉันมีวิธีสงบได้ฉันไม่ต้องการพึ่งอย่างอื่นฉันแค่พึ่งอย่างนี้อย่างเดียว อย่างนี้เป็นผม วิปัสสนาญาณอ่อน พอเรามีวิปัสสนาญาณดีเห็นทุกข์ได้ชัดเห็นเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ชัดเราก็เริ่มจะมาเริ่มหนี เริ่มปฏิบัติหนีก็อาศัยอาศัยฌานที่เราทำมานี่แหละเป็นกำลัง เพื่อจะได้คิดพิจารณาในสิ่งที่เป็นทุกข์กับสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์มาจากอะไร หลังจากนั้นก็เข้าไปละสังโยชน์ กำลังใจเราได้ที่แล้วใช่ไหมล่ะเราก็ละสังโยชน์พอละสังโยชน์ปั๊บเธอก็เป็นพระอริยะแต่ความในเป็นความเป็นพระอริยะของเธอก็เป็นผู้ทรงสมาธิมา ทรงสมาธิอยู่ถ้าเธอรักสมาธิด้วยแล้วก็เธอเป็นพระอริยะด้วยก็อาจจะเป็นพระอริยะขั้นพระโสดาบันก็ได้เป็นพรหมก็เป็นพรหมอยู่ชั้นที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนั่นไป ไล่จนถึงความเป็นพระอริยะขั้นพระอรหัตมรรคนู่นเลย ก็จะไม่เป็นพรหมชั้นที่เป็นพรหมที่เป็นฌานโลกีตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นที่สิบเอ็ดใช่ไหมล่ะก็แยกออกจากกันอย่างนั้น จนเราละ เรื่องความติดในความสุขจากฌานสมาบัติได้นั่นแหละมันจะเริ่มละมานะละฟุ้งซ่านละนู่นละนี่เพราะเริ่มเห็นแล้วไง เห็นทุกข์เห็นสิ่งที่เกิดจากความทุกข์ในอวิชชาใช่ไหมล่ะโง่อย่างนั้นเห็นติดนี่ไม่เป็นสุขไม่สุขนี่ว่าสุขนี่ว่าอย่างนี้เป็นต้นนี่ไม่ใช่เราของเรานี่ว่า ตอนหลังก็ขาด ก็เป็นพระอรหันต์ไปได้อย่างนี้เราก็มาอยู่ในพรหมโลกแล้ว ทำไปแล้วเองจะเห็นลูก มันไม่ได้เห็นปุ๊บปั๊บในขณะที่เองแยกหรอก บอกมันมีมันมีขั้นของมันไม่ใช่อยู่ๆเราจะแยกกายแยกจิตได้สนุกสนาน เราให้ก็ว่าเราหนีแล้วออกจากเพศครองเรือนแล้ว ออกจากวงศาคณาญาติในการอยู่หมกมุ่นในเรือนแล้วเราออกจากกามมาแล้วเราไม่ย้อนกลับไปหากามคุณเหล่านี้แล้วนั่นแหละ เองจะเริ่มเห็นว่ากายกับจิตเวลามันคิดหาคำตอบมันเนี่ยมันจะมีทางให้เราได้เห็น พอเราค่อยๆเห็นไปสมาธิเราดีขึ้นเราเริ่มไม่หนีทางเดินสองทางคือไม่หนีการทำกำลังใจให้เต็มไม่หนีเอาสังโยชน์มาคิดละ เดี๋ยวเธอก็ชนะ เพราะเราไม่ได้แค่แยกเล่นๆไม่ใช่แยกเอามาเล่นมากองเฉยๆนี่เฮ้ยนี่กายเว้ยเฮ้ยนี่จิตว่าเฮ้ยนี่จิตแบบนี้ว่านี่กายเนี่ยกูรู้หมดแล้วเฮ้ยจบ มันไม่ได้จบแค่การแยกเนี่ยอย่างนี้คนแยกศพก็เป็นพระอนาคามี แยกชิ้นเนื้อชิ้นหนังแยกฟันแยกกระดูกแยกไส้แยกปอดแยกมาวางกองหมดไม่เห็นมีในร่างกายเนี่ยมีแต่ของเน่าเหม็นอย่างนี้เป็นพระอรหันต์หมดแล้วหรือเป็นพระอนาคามีไปแล้วจะแยกอย่างนี้ได้มันไม่ใช่แยกแบบนี้ มันถึงจะจบไม่พอแยกแล้วมันต้องไปถึงขั้นยอมรับ ทีแรกเราเห็นและเราหนี คือหนีสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์และเราเห็นว่านี่คือความสุขคือความสงบแบบนี้แล้วก็วิ่งหนีหาความสุขพยายามไม่สนใจความทุกข์ไม่หวนกลับไปหาความทุกข์อีกใช่ไหมในเพศในเพศของการครองเรือนไม่เอาละเป็นความสุข มาอยู่ในความสุขเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เป็นความจริง เพราะถ้าเราอยู่ในอย่างนี้เราเอาแต่หนีอย่างเดียวมันหนีไม่พ้นเพราะที่หนีไปมันเอาไอ้นี่ไปด้วยร่างกาย เราไม่เอาทรัพย์ไปก็ได้ เราไม่เอาเสื้อผ้าอาภรณ์สวยสดงามเอาไปก็ได้ไม่เอาเครื่องประดับเราไม่เอาไปก็ได้ไม่ได้เอาลูกมาไปผัวมาไปเมียมาไปพ่อแม่แล้วมาไปด้วยกับเรากับเราก็ได้ แต่ไอ้ที่มันไปกับเราคือกาย ถึงจิตจะวางใจในความปักปักอารมณ์ในความมั่นคงในความสงบได้ก็จริงแต่กายเธอล่ะ มันยังอยู่ เขาจึงต้องมาฝึกที่จะยอมรับพอเรายอมรับกฎของธรรมดาได้ปุ๊บยอมรับว่านี่เป็นมันมันเป็นอย่างนี้ยอมรับเป็นความปกติของมันเราไม่แก้ไขเราไม่ไปฝืนเราไม่ไปบังคับแล้วนะมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราปุ๊บกายก็อยู่ส่วนกายจิตก็อยู่ส่วนจิตตอนนี้เธออยู่ไหนก็ได้ เธอกลับไปบ้านเธอก็ยังได้เธอจะไปอยู่ในสมาคมไหนก็ได้ในท่ามกลางหมู่ชนที่ไหนเธอก็แกล้วกล้านี้นั่น ไม่มีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นจะทำให้เธอหวั่นไหวทำให้เธอเกิดความรู้สึกอะไรกับการกระทำของคนเหล่านั้นแม้แต่พ่อแม่เธอ แม้แต่ลูกของเธอสามีเธอหรือภรรยาเธอก็ไม่สามารถทำให้เธอต้องวิตกและหวั่นไหวกับการเป็นไปของเขาไม่ว่าเรื่องอะไร มันไม่รักในฐานะที่ควรรักแบบเคยเคยให้ความผูกพันในฐานะแล้วแล้วมันไม่เกลียดไม่โกรธในฐานะที่ควรโกรธเกลียดอย่างนั้นแล้วแล้วมันก็ไม่มีอารมณ์ผูกพันในฐานะที่เคยผูกพันในฐานะเสียแล้ว มันเหลือแต่ธรรมล้วนๆคือความจริงที่เราเห็นกระจ่างแล้วทั้งเขาทั้งเราว่าความจริงมันคืออะไร นอกนั้นมันดำเนินไปตามอะไรตามวิบากที่มีกรรมเป็นตัวดำเนินอยู่ก็มีกรรมจากกันก็เพราะมีกรรมรักกันก็เพราะกรรมเกลียดกันก็เพราะกรรม มันมีอย่างนั้น อย่างเราแทบจะไม่มีอะไรเลยตอนนี้ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีญาติไม่มีใครเลยญาติตายก็ไม่ไปเลย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไปเกลียดเราไปโกรธเราไปอะไรแต่ว่า เราไปจะไม่ไปเราไปโดยธรรม เราไม่ได้ไปเพราะเหตุความผูกพัน เอาความผูกพันเพื่อเราจะได้ไป เราไปหาเราไปพูดเราไปไอ้นั่นไอ้นี่เพราะเรามีความผูกพันในฐานะอย่างนั้นเราเป็นน้องเขาเราเป็นพี่เขาเราเป็นลูกเขาเราเป็นหลานเขาเขาเป็นคนนี้อะไรกันเราเป็นญาติเราเราต้องไปอย่างนั้นนี่แสดงตามโลกของเขา ไอ้นี่มันเป็นเรื่องของ เราผูกพันในฐานะ แต่เราปฏิบัติต่อทุกๆคนในฐานะโดยธรรม ธรรมคือมันมีเรื่องบุญเรื่องบาปธรรมมันคือเรื่องของจิตใจของคนที่เขามีจิตใจอย่างอะไรจิตใจเขาเราไปมีประโยชน์กับเขาไหมเราไปจะทำให้เขา มีความสุขขึ้นมีความเข้าใจในความ ดีในพระพุทธศาสนาไหมเราไปเขาจะศรัทธาในความเป็นพระของเราไหมเราเห็นเราสำคัญกับเขาในฐานะเป็นพระในพระศาสนาหรือเปล่าเขามีความคิดอย่างนี้ไหม แล้วเขาไม่มีอะไรจะไปทำไมอ่ะ ถ้าใครสักคนก็ได้มันจะเป็นต้องเป็นญาติเราหรอกถ้าเขามีสิ่งนี้ขึ้นมาในใจเขาถ้าเขา ต้องการให้เราไปส่งเขาเราก็ไป ลำบากแค่ไหนเราก็ไป ให้เราใกล้ตายเรายังไปเลย เพราะมันไปโดยธรรม นั้นคนที่เขาปฏิบัติเขาต้องเห็นความจริงก็เห็นธรรมเป็นใหญ่ ธรรมก็เป็นสิ่งที่มันหลอกลวงใจเราไม่ได้เราจะเอาเรื่องอื่นมาหลอกใจเราว่าเอ้ยเพราะ เป็นญาติกันเพราะเขาเป็น คนที่เกี่ยวข้องกับเป็นความเป็นญาติเรามาก่อนเขาเป็นพี่เราเป็นน้องเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลุงเป็นป้าเราเราจะต้องอย่างนั้นเราจะต้องอย่างนี้เราไม่ทำไม่ได้เดี๋ยวเขาจะติเราว่าเราเราว่ากลายเป็นคนไม่ไม่กตัญญูเป็นคนไม่รู้จักญาติมีคนไม่มีญาติอะไรจีปาถะก็โลกคุณจะปรุงแต่งยังไงก็เรื่องของคุณทางโลก เราเคยคิดมาแล้ว ถูกไหมล่ะ แต่เราอยู่ทางนี้คือเราอยู่ทางความจริงเราอยู่โดยธรรมเราไม่ได้อยู่เพราะว่าเราอาศัยอะไร เราอาศัยว่าธรรมที่ปรากฏเราจะสงเคราะห์ไงเอาเขาตายฉันมีวิธีสงเคราะห์ตั้งเยอะแยะไปไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปอะไร ไปหาเขาก็ได้ตายไปอยู่ที่ไหนจะไปหาเขาก็ได้ฉันจะเอาความดีไปให้เขาให้เขายินดีโมทนายังไงก็ได้มันไม่ง่ายกว่าหรือ เราก็ทำได้ ในเรื่องอย่างนี้เธอก็ลองคิดเอา นะ นั่นมันอยู่ที่เราเข้าใจธรรม ธรรมคือความจริงนะ แล้วเอาความจริงอยู่เหนือเหนืออะไรเหนือมานะคือความคิดของเราความปรารถนาของเราความที่เรายึดถือเอาแต่เก่าแต่ก่อนอะไรอะไรมันมันมีอยู่ก็จริงไม่ใช่ว่าเราตัดรอนว่าเขาไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องไม่ใช่ปู่ไม่ย่าตายายไม่ใช่เราตัด เรารู้เราเห็นเราเข้าใจมันเป็นอย่างนั้นแต่นั่นก็มันเป็นเรื่องที่ เราจะทำโดยอาศัยสิ่งนั้นไปเลยและเราจะทำเพราะความเป็นธรรมที่เรา เห็นตามที่พระพุทธเจ้าสอนมันใหญ่กว่า เกินกว่าเราที่จะเอาความเป็นความอยากของเราความต้องการของเราความคิดของเราว่าเราควรอย่างนั้นเราไม่ควรอย่างนี้ถ้าเรายังมีความคิดควรไม่งั้นไม่ควรอย่างนี้ก็แสดงว่าเราไม่ได้ เคารพในธรรม เราไม่ได้เห็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นจริง เราเห็นตามตามกิเลสตัณหาของเรามากกว่า แต่ว่าเราละได้ไหม เราก็ละไม่ขาดละไม่ได้จริง อย่างเธอมาด้วยความเคารพในพระพุทธศาสนาอย่างเนี้ย ต่อฉันใกล้จะตายฉันก็ต้องลุก ฉันไม่ปล่อยให้เธอ มาด้วยความโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็ไม่อะไรฉันไม่ได้ผูกพันในฐานะเธอเป็นอะไร ที่เธอมากัน ฉันไม่จำเป็นจะต้องออกมาเพราะว่าต้องการให้เธอมารู้สึกว่าโอ้ ยังต้องการ มาให้เธอเห็นหน้ามาต้องการให้เธอสงสารไหมเธอเอาสตังค์มาให้ไหมเธอไอ้นู่นไอ้นี่ มันไม่ได้มาคิดต้องทรมานตัวเองเพื่อจะเอาไอ้สิ่งบ้าๆบอๆมาใส่กับตัวไปทำอะไร ถูกไหมล่ะ มาเพราะถ้าพวกเธอมาเพราะไม่ได้ศรัทธาในพระ อย่าให้ฉันป่วยฉันไม่ป่วยดีๆฉันก็ไม่โผล่หน้าไปเห็น ไม่ต้องอะไรหรอก อย่าว่าหน้าก็ไม่เห็นเลยเสียงก็ไม่ได้ยินตัวไม่เห็นด้วยต่างหากด้วย แล้วก็หลบไปซะก็จบไป ดีๆก็ทำอย่างนั้น มันมาแล้วมันเราไม่ได้มองถึงว่าใครเป็นใครแต่มองถึงว่า เขามีจิตใจไปในทางไหนไปในทาง ที่เป็นกุศลไหมเขาศรัทธาในพระในพระศาสนาจริงหรือเปล่าเขาต้องการที่พึ่ง ที่ที่พระพุทธเจ้าทรงได้ประกาศไว้ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเธอ เธอต้องการที่พึ่งอย่างนี้เพื่อการพ้นทุกข์ไหมจริงหรือเปล่า มันยังพอมีแรงเคลื่อนตัวไปได้เราก็ต้องออกไป ไปต้อนรับเขา ไปแสดงสิ่งที่คลายความทุกข์ให้แก่เขา อย่างนั้นเราก็ยินดีทำ เราไม่ต้องห่วงใยในเรื่องของเราจะเป็นยังไงเพราะว่า คนที่เขามีจิตใจอย่างนี้ โอกาสที่เขาจะพ้นนะ มันพึงมีได้แต่เขาเข้าใจ ในสิ่งที่เราจะแสดงความจริงให้เขาฟัง ถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเขาไม่ได้มาเพราะเหตุอย่างนั้นเราจะเอาแบกความทุกข์ของเราไปให้เขาทำอะไร อ่า โอ้ย โอ้ย เออ โอตนานะจ๊ะแข็งแรงนะ เออ เลยๆทุกคนเลยนะสวัสดีมีสุขนะจ๊ะ อ่านี่ไปแจกกันนะสี่คน เออมาด้วยกัน เนี่ยมาจนานะจ๊ะเลยๆนะโยมนะแข็งแรงนะอ่ะเปลี่ยนแล้วลูก ก็คุยให้ฟังเธอจะได้รู้จัก แยกแยะคิดเอาบ้าง ไปอย่างนั้น เราไม่ได้มาพูดให้เธอมามาเชื่อในสิ่งที่เราทำหรอกว่าเราทำอย่างนี้เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ สิ่งนี้เราไม่จำเป็นต้องมาประกาศเพราะว่า สุขทุกข์มันเรื่องของเรา เราจะไปไหนจะตกนรกเราก็เป็นคน เห็นของเราทุกข์มันก็ต้องเจอกับเราใช่ไหมล่ะ เราพูดไม่จริงเราพูดไม่ใช่เราโอ้อวดเราก็ลงนรกของเรา เธอไม่ได้ลงอะไรกับฉัน แต่ฉันพูดจริงฉันไม่ได้โอ้ไม่ได้อวดฉันพูดแต่เป็นสัจจะความเป็นจริงปรากฏฉันจะไปไหนก็เป็นเรื่องของฉัน เราจึงไม่ต้องมานั่งห่วงกัน เราก็ไม่ห่วงเธอ ตัวฉันก็ไม่ห่วงในสิ่งที่ฉันทำเพราะว่าเราทำก็คิดแล้ว เราไม่ได้ทำเพราะใครมาสั่งให้เราทำ เราไม่ทำเพราะเราต้องฟังคนโน้นคนนี้มาบอกให้เราทำอย่างนั้นเราต้องทำแบบนี้ เราทำอะไรเราก็คิดไปตามความจริงที่มันเป็นธรรม อย่างเดียว เรื่องอื่นเราไม่เอามานั่งคิดว่าใครดีกว่าเราขนาดไหนมาก่อนใครจะอะไรกับเรามาก่อนไอ้นั่นก็เป็นเรื่องที่เรารู้เราเข้าใจ คนมีคุณแล้วก็คือคนมีคุณถูกไหมล่ะเออ คนที่เขาดีกับเราเราก็ต้องรู้ว่าเขาดีกับเรายังไงมาก่อนเราก็ต้องทราบสิ เราไม่รู้ได้ยังไงใช่ไหม แต่ว่าทำในสิ่งที่เป็นความจริงมันก็ต้องใหญ่กว่าให้ใจเราไปทำอะไรตามใจเราได้มันก็ทำได้เฉพาะว่ามันเป็นไปได้แค่ไหน เขามีใจยังไงเขาเป็นวาระของเขาไหมเขาควรจะรับอะไรสิ่งที่เขาควรจะเป็นประโยชน์ต่อเขาเขาควรจะมีอะไร เราก็ต้องเห็นเหล่านี้มันตลอดสายเราจึงตัดสินใจทำสิ่งนั้นเราจึงตัดสินใจทำสิ่งนี้ ถ้าเราเห็นไม่ครบ อะไรว่าเราก็ยังคา ความรู้ไม่ครบ แล้วเราก็ทำอย่างคนที่ใช้มานะออกมาใช้ได้ความฟุ้งซ่านในเรื่องของความถูกความผิดความควรไม่ควรในโลกโลกออกมาใช่ไหมล่ะ เออสิ่งนี้มันก็ยังมี ไอ้ร้อยลัดใจของเราให้เศร้าหมองเป็นทุกข์ได้เสมอเพราะเราก็ยังกลัวยังเกรงยังไม่กล้ายังไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะเป็นอารมณ์ เราเข้าใจบ้างไหมล่ะ เราสู่กันฟังนะนั้นเรื่องของทุกคนที่ทำทำตามที่พระท่านสอนไปเถอะมันไม่ได้ปุ๊บปั๊บหรอกนะ แต่เราต้องมีความเพียรต่อการใช้ปัญญาบารมี อาทิตย์นี้ก็เน้นเรื่องให้เธอได้เข้าใจอย่างเนี้ยเพราะเธอต้องใช้ปัญญา เป็นการสร้างกำลังใจของเธอ ไม่ใช่มันจะล่องลอยมาให้เธอคิดได้รู้ได้เห็นได้เรารู้เราได้ยินแต่เราต้องมีกำลังใจที่นำในสิ่งที่เรารู้มานะ ได้ยินมานะมาทำให้ใจของเรามัน คิดจะละความทุกข์หนีความทุกข์ไปให้ได้ อย่างนี้มันถึงจะค่อยๆเดินตรงทาง เรียกบารมีเราได้ สังโยชน์เราก็ไม่ยากละได้